ผม
ได้โหล
ครับสวัสดีครับผม
ไอ้ใช่ไหม
ครับผม
ไอ้นี่ชื่ออะไรนะ ไอ้
ครับผม ครับครับผม
ผม
ครับผมครับผู้การครับ
เอ้ย มึงคุยกับไอ้ชุดจกผมยังอ่ะ
โจก็ไม่ได้เจอไม่ได้เจอทีครับ
ไม่เจอแต่มึงปิดได้หมดนะอบายมุขของเขตฉวางนะเริ่มคืนนี้เป็นต้นไป โต๊ะบอลบ่อนไพ่หยุดหมดหยุดทั้งทุกกิจกรรม
ครับผม ครับผม
ไอ้กูสั่งไปแล้วว่าอันไหนที่กูได้มึงต้องได้มึงไม่ได้กูไม่ได้เพราะฉะนั้นในเขตพื้นที่ฉวางหยุดทั้งหมดถ้าไม่เชื่อผมระเนระนาด
ครับผมครับครับครับ
ถือว่าให้นโยบายไปแล้วว่าไม่ดำเนินการ ผมไม่สนใจหรอก
อ๋อ อ๋อผู้การคืออย่างนี้
บอกเนี้ย
ก็ไปทำรายการอยู่ครับ
ใช่แล้วก็สั่งไปแล้วไปคุยกันคืออันไหนที่โรงพักมีอ่ะมันต้องเรียบร้อยกับ ชุดของชกของผู้การเขา
อ๋อเรียบร้อยทุกอย่างอะผู้การ
ถ้ามึงหมกเม็ดอ่ะ เรียบร้อยแล้วเห็นมีอยู่13รายการ
โอ้ตอนนั้นอยู่ที่คนเก็บอะครับผู้การผมมีรายการทุกอย่างเลยครับ
แล้วไอ้เขายังอ่ะ
น้องผมไม่เคยรู้จักอะผู้
ไปยัง ไปแล้วไม่รับสาย
อ๋อผมไม่มีเบอร์ครับท่านผู้การผมไม่มีเบอร์ครับ
โทรไปแล้วไม่รับสาย แล้วมึงต้องหาข้อมูลด้วยดิ
คือข้อมูลเนี่ยผมจะให้ได้ครับผมมีรายการทุกอย่างครับ
แล้วทำไมไม่คุยกันเหมือนตั้ง2 เดือนแล้ว เริ่มเป็นหน้าเสือวิมานอะไรอ่ะถึงทำท่านอย่าทำหน้าเสือเลยมึงฉวางจะทำแบบนี้ไม่ได้
คือผมก็ประสานพี่
แต่คุณต้องรู้หลักด้วยว่าบก.กับโรงพักอ่ะมันอยู่ยังไง
ครับผม
ถ้าไม่งั้นไม่เหมาะสำหรับเป็นหน้าเสือหรอก
คือผู้การเดี๋ยวบอกน้องตัวผมให้บอกให้รายละเอียดหมดเลยครับ
ไม่ใช่คือผมไม่ได้บอกว่า ให้โรงพักไปเก็บให้นะผมไม่สนใจหรอกว่าเก็บได้หรือไม่ได้แต่กูรู้ว่าต้องมีตรงไหนบ้างถ้ามึงไม่บอกอ่ะมึงจะเรียนระเนระนาด
อ๋อผู้การคือมี
ตรงผมตรงไปตรงมานะผมบอกผมตรงไปตรงมา
ครับท่านผู้การครับมีรายการอยู่ครับ
ใช่
มีรายการอยู่ครับ
ใช่คือผมบอกว่ารายการไหนไม่ได้เขาเลิกไปเลยเขาเลิกให้หมดนะไม่ใช่ซีเรียสอะไร ก็หยุดไปเลยหยุดไปดำเนินการเนี่ยเพราะฉะนั้น ฉวางนี่ผมไม่เอาแล้วนะ ไอเดือนเนี้ยมึงสั่งหยุดทุกกิจกรรมอ่ะ ถ้าไม่หยุดเดี๋ยวผมเอานพ.ไปล่อมึงทางเลน่าทางโรงพักแหละถือว่าให้โอกาสคุณแล้วไม่ดำเนินการสั่งพุ่มกลับไปแล้วด้วยวันนั้นอ่ะ
อ๋อครับผมครับครับครับ
รู้อยู่แล้วทั้งนานแหละแล้วพรุ่งนี้เช้าเองมารายงานตัวกับผมที่บก. 9 โมง
ครับผม
ไอ้ไม่รู้ว่าใครเป็นใครอ่ะ นะ
ผมไม่เคยผิดพลาดมุกกับโรงพักเลยครับการมาผู้การครับ
อย่าหือนะกูบอกให้นะ
ครับ
นะครับครับ
ครับผมครับครับครับ
โอเค